อยากเติมเกมต้องร้าน Junbiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junbiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับผมพบกับผมครับ kaling วันนี้กับรายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Tchouameni บ้างนะครับผมนี่ก็สามารถไปซื้อได้ใน Match Pass นะหลายคนอาจจะตามหาผู้เล่นใหม่ๆนี่อาจจะไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนพี่สามารถไป จัดหรือว่าไปสามารถไปซื้อได้ตรงไหนนะครับก็อย่างที่บอกไปครับสำหรับใครที่ยังไม่มีทองอย่าลืมไปจัดที่จูนบิโกะนะครับอย่างที่ต้นคลิปบอกนะครับ ก่อนที่จะไปบอกนะว่า นักเตะอัพประมาณไหนนะผมไปดูวิธีการซื้อก่อนนะครับวิธีการขั้นตอนการซื้อ Tchouameni ง่ายๆมากครับเข้ามาตรงคำว่า Match Pass นะครับ ซื้อเปิดอันสุดท้ายนะครับของพรีเมียมนะ ใช้ทองประมาณบางคน500ทองบางคน 1,000 ทองนะอยู่ที่ว่าเคยเปิด Match Pass หรือเปล่าถ้าใครไม่เคยเปิดก็จะได้เปิดอยู่ที่ประมาณ 1,000 ทองนะครับแต่ว่าจะได้ทองคืน 1,000 ทองนะครับถือว่าคุ้มนะครับสำหรับเขาเรียกว่าอะไรเดือนนี้นะแต่ถ้าใครเปิด500ทองนี้ยิ่งคุ้มก็ไปใหญ่ครับเพราะว่าจะได้คืน 1,000 ทองนะอย่างนี้คุ้มมากๆนะครับสำหรับ Match Pass เดือนนี้แนะนำว่าให้เปิดนะครับมาดูกันที่ Tchouameni กันเลยครับ Tchouameni ร่างนี้นะครับผมจะใช้แนวทางการอัพประมาณนี้นะครับผม นี่1 3 8 8 4 12นะอาจจะไม่ได้เน้น overall มากสุดก็คือตามจริงเขาตันประมาณ101นะแต่ผมเน้นตันที่100นะเพราะ ผมเน้นไส้ในที่ผมแบบอัพให้มัน balance ตามที่ผมจะใช้งานนะครับ Tchouameni ร่างนี้นะครับจะมีส่วนสูงอยู่ที่187ครับอายุ24ครับร่างนี้ถนัดเท้าขวานะครับเล่นให้กับสโมสรมาดริดเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศสน้ำหนักอยู่ที่81นะครับผม มาในสไตล์ anchor man ครับตำแหน่งที่เล่นได้ CMF ครับ DMF CB ตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นตำแหน่ง DMF กับ CB นะสามารถอัพเล่น CB ได้นะตัวนี้ถือว่าแจ่มเลยครับไส้ในตัน103เลยนะสำหรับ เขาเรียกว่าอัพยืน CB นะครับ overall ก่อน boost 96 ครับ boost แล้ว 100 ครับ มีค่าพลังเกมรุก 70 ครับ ball control 77 ครับ dribbling 75 การไปกับบอล 80 ส่งสั้น 80 ส่งยาว 80 นะ จบสกอร์ 61 ครับ heading 78 นะ ถือว่าน้อยอยู่นะ ลูกตั้งเตะ 62 ครับ ลูกโค้ง 67 ครับ ค่าพลังเกมรับแปะ 93 ครับ แย่งบอล 93 ครับ ความดุดัน 94 การช่วยเกมรับ 96 นะ Speed 86ครับถือว่าโอเคนะสำหรับกลางรับ speed ต้น 80 ครับ kicking power 84 jump 82 ความแข็งแกร่ง 90 ครับ balance 72 stamina 92 ครับใช้ 2 เท้าได้ high นะ skill ที่ได้มานี่ผมว่า skill เกมรับขาดไปเยอะอยู่นะ มีครับ missile and turn ครับ sole control ครับ skill heading rising shot one touch pass skill วางบอล skill เกมรับ skill แย่งโหม่ง skill สไลด์นะครับ skill fighting spirit นะ skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมครับ skill เคลียร์ท่ายากครับ skill blocker skill man marking นะ3 skill นี้ถือว่าสำคัญสำคัญเลยนะ skill เกมรับนะจะได้ทำให้แบบ Tchouameni ร่างนี้นะเล่นเกมรับได้ดีมากขึ้นนะถ้าใครแบบว่า ใส่3 skill นี้เข้าไปจะทำให้ Tchouameni เล่นได้ดีมากขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มเลยดีกว่าว่า Tchouameni ร่างนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผมมาส่องฟอร์ม Tchouameni ครับนี่ดูการดักบอลครับทุกคนเป็นตัวหนึ่งนะที่ดักบอลได้โอเคเลยนะครับผมแล้วก็ออกบอลยาวได้ดีในระยะหนึ่งเลยนะผมว่าโอเคอยู่นะสำหรับการออกบอลยาวของเขานะ skill ที่ขาดไปก็อย่างที่บอกไปครับ skill นะครับ man marking นะ skill blocker แล้วก็ skill ทางด้าน skill เคลียร์ท่ายากนะเป็น skill สำคัญมากนะครับสำหรับเขาเรียกว่าอะไร สำหรับ skill ของกลางรับนะเอาไว้แบบเล่นเกมรับจ๋าๆนะครับเวลาเราจะเคลียร์นะครับหรือว่าเวลาเราบล็อกลูกยิงนะครับแล้วก็ skill mark ตัวนะเพื่อจะแบบไม่หลุดตัวประกบนะครับ mark ตัวได้ดีมากขึ้นนะนี่ การโอ้โหดูการยืนพื้นที่ดิ ก็มีช็อตที่แบบออกบอลพลาดบ้างเป็นบางจังหวะนะนี่ผมพยายามแบบเอาไฮไลท์ที่ออกบอลยาวมานะเพราะว่า ผมพยายามเอาเขาเป็นตัววางบอลยาวด้วยนะเพราะว่าเขามีค่าพลังการจ่ายบอลที่โอเคอยู่นะสำหรับกลางรับนะครับผมนี่ก็มีช็อตที่แบบวางสวยบ้างไม่สวยบ้างนะเป็นบางช็อตนะครับนี่เห็นปะสามารถเชื่อมเกมได้ด้วยนะสำหรับเขานะถือว่าดีมากๆนะ Tchouameni นะครับนี่ครับดูการวางบอลโอ้โห ดูครับเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เลยนะการรับตัวนี้ถือว่าสารพัดประโยชน์อยู่นะสำหรับผมนะนี่ดูความคล่องก็มีนะครับผม แต่อาจจะไม่ได้คล่องเท่ากับปีกอะไรขนาดนั้นนะทุกคนมันเป็นกลางรับนะนี่ความแข็งแกร่งครับนี่อาจจะมีโดนแย่งไปบ้างครับ อุ้ยเกือบเสียนะเมื่อกี้เกือบเสียนะ Tchouameni นะ ช็อตนี้ครับ เบิร์นมาแล้วไปยาวๆเลยครับทุกคนอุ้ยเกือบนะถ้าหลุดนี่สุดยอดอ่ะนะครับดักบอลครับนี่เรียกว่าการดักบอลครับ Tchouameni ครับ มาอีกแล้วครับนี่การถ่ายเทบอลไปด้านซ้ายด้านขวานะ รับบอลมาแล้วก็เบิ้ลครับดูการเบิ้ลบอลดิโอ้โห สวยๆครับบอกเลยอาดาม่านี่วิ่งยาวๆครับไม่ใช่อาดาม่าเลยใช่ปะ ดาม่าตาโอลี่ นี่ไปแล้วไปแล้วดูการวางบอลให้อาดาม่าดิอาดาม่านี่ขุดจี๊ดจ๊าดจัด ดูกลางรับครับนี่ครับวิธีกลางรับนี่ครับดักครับดูแล้ววางบอลยาวนี่ลูกนี้เกือบสวย ยาวๆมาอย่างนี้เก็บหมดครับตรงกลางนี่แกเก็บได้หมดครับนี่ใครไม่มีเวล่าผมว่าจัดได้นะเอามาใช้งานนะตัวนี้เก่งเหมือนกันนะไม่แย่เลยนะ Tchouameni ร่างนี้นะครับเอาไปยืน CB ผมว่าก็แน่นปักนะแต่ว่าต้องใส่3 skill ที่ผมบอกไปนะ มาโอ้โหดู ว่าไงโอ้โหดักสบายๆแล้วบอลยาวสวยด้วยครับตัวนี้ โยนข้ามฟากมาเอาบอลลงนี่วันทัชครับจ่ายครับนี่สบายๆครับ Tchouameni นี่ลูกกลางอากาศก็ได้ครับอาจจะแบบไม่ได้หม่งดีมากนักนะแต่ผมว่ายังพอเคลียร์ได้อยู่นะลูกกลางอากาศนี่การจ้ำกันอะไรโดดสูงนะ ครับดักมาเว้ยโดนเตะขาทิ้งเลยเมื่อกี้ นี่ให้ AI เข้าครับโอ้โหดีจัดเอาดูการวางบอลหลุดไปแล้วอ่ะโอ้โหอารามาจับบอลแรกไม่ดีครับยิงเกือบได้ยิง เสียดายครับเกมรับว่าไงตรงนี้นี่ messi ก็เอาอยู่ครับจ่ายออกมาต่อยคอปโยนข้ามฝั่งรับมาแล้วถ่ายบอลออกไปด้านซ้ายด้านขวาได้ด้วยครับนี่แจมๆครับ ประมาณนี้เลยนะสำหรับ Tchouameni ครับร่าง พาร์ทนะทุกคนคิดยังไงลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราไปตัดเกรดเดี๋ยวว่าร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ไปชมกันเลยครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Tchouameni ร่างนี้ส่วนตัวผมชอบอยู่นะเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าเปิด match pass มาแล้วใช้งานได้ดีในตัวหนึ่งเลยนะถ้าได้ skill 3 skill นั้นมายิ่งโหดนะข้อเสียอาจจะเป็นท่วง mark ตัวหรือว่าจังหวะการเคลียร์ต่างๆนะด้วยความที่เขาไม่มี skill นะแต่ถ้าใครใส่ skill เข้าไปจะเก่งเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าสามารถใช้เป็นตัวหลักได้เลยนะสำหรับเป็นใครที่เป็น ID ที่แบบกึ่งเติมกึ่งไม่ได้เติมหรือว่าเป็นสายฟรีที่แบบเก็บทองมาแล้วไปเปิด match pass ยังไงก็คุ้มครับเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากเลยผมให้คำว่าเก่งมากได้เลยนะครับผมถ้าเทียบกับโรดี้ร่างแจกฟรีอ่ะผมเชียร์ว่า Tchouameni ดีกว่านะเรื่องความเร็วเรื่องอะไรเงี้ยแต่โรดี้จะได้เรื่องเกมรับแน่นด้วยนะครับอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ แต่อยู่ที่คนชอบอยู่ดีนะแต่ส่วนตัวผมว่าคุ้มนะยิ่งเป็นแฟนราชันนี่ยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่ครับเป็นแฟนราชันนี่เล่นสบายๆได้เลยนะได้กลางรับอย่าง Tchouameni มาในสไตล์ anchor man นะเพราะว่าแบบ ผมว่าเล่นดีเลยแหละนะสำหรับ Tchouameni นะถ้าได้ skill อย่างที่ผมบอกไปครับผมขอตัดเกรดอยู่ให้ที่ประมาณ8เต็ม10แล้วกันเพราะว่าขาด skill สำคัญไปอยู่นะครับแล้วก็ บางค่าพลังผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่สุดเท่ากับแบบถ้าเล่นกับเทียบกับกลางรับที่ผมเคยจับมาแล้วกันนะครับผมแล้วเพื่อนๆคิดยังไงลองคอมเมนต์มานะใครลองแลกมาใช้แล้วหรือว่าใช้งานแล้ว มีเป็นยังไงมีความรู้สึกอะไรประมาณไหนลองคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยว่าเข้ามือหรือเปล่านะส่วนตัวผมว่าโอเคนะแต่ถ้าจับไปยืน CB ผมว่าควรใส่จริงๆนะ3 skill นั้นสำคัญมากๆนะในการที่จะเอามาเล่น CB เพราะว่าจะทำให้ Tchouameni นะครับเล่นเกมรับได้ดีมากขึ้นอย่างที่ผมบอกไปครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว Tchouameni ร่าง match pass นะครับผมหรือว่าร่างทีมแรกดราก้อนบอล5ดาวนะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ฝากติดตาม TikTok ฝากติดตาม YouTube ฝากติดตาม Facebook ฝากติดตาม IG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ ติดตามกันด้วยเด้อ